ขอบใจมากนะสุบันที่มาเยี่ยมพี่อ่ะ เออนี่ว่าแต่ละเธอรู้ได้ยังไงว่าพี่อยู่ที่เนี่ย
อ๋อคือพอดีผมโทรไปที่บ้านคุณพลับมานะครับ ก็เลยรู้ว่าคุณพลับอยู่ที่นี่ นี่ผมไม่เข้าใจเลยว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นเมื่อไหร่จะเลิกสร้างความเดือดร้อนให้คุณพลับสักที
เออน่าอย่าพูดถึงเขาเลย
คุณพลับครับคือ ผมต้องขอโทษคุณพลับจริงๆเลยนะครับ ถ้าเมื่อคืนผมไม่กลับไปก่อนคุณคง ไม่ต้องมาอยู่แบบนี้
สุบัน มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยนะเธอจะคิดแบบนั้นไม่ได้นะ
แต่ ผมแค่ต้องการดูแลปกป้องคุณพลับให้ดีที่สุดนะครับ แต่ ผมไม่รู้จะต้องทำยังไง
คุณชุมสาย
เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
ผมเห็นข่าวคุณก็รีบมาเยี่ยมเลย เอาดอกไม้ที่คุณชอบมาให้ด้วย
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
เป็นไงบ้างเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ ผมสั่งพยาบาลข้างนอกไว้หมดแล้วไว้ดูแลคุณให้ดีที่สุด มีอะไรผมช่วยบอกนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เออแม่เลียง
ค่ะ
แม่เลียงอยู่ที่นี่มาทั้งวันแล้วอะแม่เลียงไม่กลับไปพักเหรอจ๊ะ
อ๋อ เรียงบอกให้นิ่มเอาเสื้อผ้ามาให้เรียงเปลี่ยนแล้วค่ะ
แม่เรียงแม่เรียงกลับไปพักเถอะจ้ะหนูอะอยู่คนเดียวได้
แต่คือ
เอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวผมดูแลคุณพลับให้เองครับ
เอ่อ จะดีเหรอคะ
แม่เรียงกลับไปพักเถอะนะ นะแล้วค่ำๆเนี่ยค่อยกลับมาหาหนูก็ได้ หนูว่าวันเนี้ยก็คงมีคนมาเยี่ยมหนูเยอะแยะไปหมด
ค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นเรียงกลับก่อนนะคะ
เออสุบันจ๊ะพี่ว่าสุบันกลับไปทำงานที่ออฟฟิศเถอะนะเดี๋ยวพี่กับคุณชุมสายเนี่ยมีงานจะต้องคุยกันหน่อยจ้ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะออกไปรอคุณพลับแถวนี้แล้วกันนะครับแล้วก็พอคุณพลับคุยธุระเสร็จ แล้วค่อยเรียกผมกลับมานะครับ
อืมไปเถอะนะ
ครับ
อย่าบอกนะว่า นอกจากเจ้าชาติ เจ้ากุ้ยนั่น ผมยังจะมีเด็กลูกน้องคุณ เป็นศัตรูกับชายอีกคนหนึ่งเหรอ
คุณมาทำไมเนี่ย
ก็ผมเป็นห่วงคุณ
เป็นห่วงงั้นเหรอเป็นห่วงหรือคุณมาสร้างปัญหาฉันเพิ่มขึ้นฮะเมื่อวานเนี้ยภรรยาของคุณทำให้งานฉันต้องเสียหายแล้วมันก็มากพอแล้วนะนี่ถ้าเขารู้ว่าคุณมาหาฉันถึงที่เนี่ยเขาไม่ฆ่าฉันตายเลยเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปนี้ ผมจะปกป้องคุณจากเขาเอง
ฉันไม่ต้องการให้คุณปกป้องอะไรฉันแต่ฉันต้องการให้คุณน่ะช่วยบริษัทฉันให้อยู่รอดแค่นี้แค่นี้คุณก็ทำให้ฉันไม่ได้เลยอ่ะนี่ ฉันทนที่จะมีปัญหากับภรรยาของคุณไม่ได้แล้วนะ
แต่ผมรักคุณนะ
คุณชุมสาย นี่คุณรู้ตัวไหมคะว่าคุณพูดอะไรออกมา
ผมพูดจริงนะ ผมรักคุณ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเอาเรื่องงานมาอ้างเพราะผมอยากเจอคุณ จริงๆแล้วผมรักคุณ ผมอยากอยู่กับคุณ มากกว่า
ชุมสายคะ อย่า อย่าทำให้ฉันต้องลำบากใจไปมากกว่านี้เลยนะระหว่างคุณกับฉันเนี่ยเรารักกันไม่ได้หรอกเข้าใจไหม
แล้วคุณจะรักกับใครถ้าไม่รักกับผม เจ้าชาติงั้นเหรอ ฮะ แล้วยังไงเนี่ย คุณเจ็บขนาดนี้มันมาเยี่ยมคุณบ้างไหมล่ะมันโผล่หัวมาเยี่ยมคุณมา
โอ้พอเถอะค่ะ คุณกลับไปได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงนะฉันก็ยืนยันคำเดิม ว่าฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณอีกแล้ว
ผมไม่ยอมแพ้คุณหรอกนะ และผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า คุณก็ขาดผมไม่ได้ ส่วนเรื่องงานนะ ไม่ต้องห่วง ที่ผมรับปากคุณนะ ผมทำให้คุณแน่ พักผ่อนนะ
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป